จีนก็เหมือนกันนะคะ เจอปัญหานี้เหมือนกัน แต่เขามีวิธีการมีการหาทางออกว่าจะทำยังไงกันนะคะ ให้คนอยู่กับน้ำได้ กลายเป็นที่มาของแนวคิดเมืองฟองน้ำ คุณ Saolak Chak ชื่อก็น่าสนใจแล้ว แนวคิดเบื้องหลังมันเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ แนวคิดหลักๆของเรื่องนี้ก็คือว่าเป็นการปรับผังเมืองนะคะแล้วก็นำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อให้เมืองเนี่ยสามารถรองรับน้ำฝนได้ในปริมาณมากๆเหมือนกับฟองน้ำซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันก็จะช่วยแก้ปัญหาน้ำรอการระบายได้นะคะและในขณะเดียวกันค่ะก็ต้องหาวิธีการใช้ประโยชน์จากน้ำให้ได้มากที่สุดซึ่งเมืองฟองน้ำเนี่ยแหละค่ะอาจจะกลายเป็นทางออกที่ยั่งยืนของทั่วโลกเพราะว่าเมื่อเราไปดูจากผลการประชุมด้านสิ่งแวดล้อมที่กลาสโกว์ในรอบนี้นะคะดูแล้วเนี่ยโลกคงหนีไม่พ้นหายนะทางธรรมชาติอย่างแน่นอนค่ะ เครือข่ายนักวิจัย Climate Action Tracker นะคะที่ติดตามการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมโลกระบุว่าต่อให้ทุกประเทศและทุกดินแดนทั่วโลก
There is a great diversity within these.
Not a single country has shown.
สามารถปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ ให้ไว้ในการประชุมสมัชชารัฐภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ COP26 ได้จริงอุณหภูมิโลกจะเพิ่มขึ้นอีก 2.4 องศาเซลเซียสภายในคริสตศักราช 2100 อยู่ดีค่ะทั้งๆที่เป้าหมายหลักคือการป้องกันไม่ให้อุณหภูมิสูงเกิน 1.5 องศาเซลเซียส และถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงนะคะปัญหาน้ำท่วมจะกลายเป็นปัญหาซ้ำซากและก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ประเทศจีนเองก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับน้ำเช่นกันโดยเฉพาะในเมืองค่ะเจอทั้งปัญหาขาดแคลนน้ำน้ำท่วมน้ำเสียเนื่องมาจากการขยายตัวของเมืองจนกระทั่งเมื่อ 8 ปีก่อนค่ะรัฐบาลจีนได้สนับสนุนการสร้างเมืองฟองน้ำเพื่อให้คนเมืองนั้นอยู่ร่วมกับน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หลักการพื้นฐานของการจัดการและออกแบบเมืองฟองน้ำก็คือ 1 ต้องทำให้เมืองนั้นสามารถดูดซับน้ำแล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลผ่านได้นะคะอย่างเช่นการออกแบบผังเมืองให้มีทางน้ำที่มันไหลผ่านการใช้วัสดุที่น้ำซึมผ่านได้มาทำเป็นถนนหรือว่าทางเดินเท้าค่ะรวมถึงการทำระบบกักแล้วก็เก็บน้ำเพื่อนำน้ำนั้นเอามาใช้งานในอนาคตค่ะ หากดูภาพนี้ก็จะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของการวางผังเมืองค่ะเมื่อฝนตกลงมานะคะน้ำฝนเนี่ยก็จะซึมลงใต้ดินค่ะน้ำส่วนหนึ่งจะถูกเก็บไว้ในแหล่งน้ำอย่างเช่นบึงในสวนสาธารณะแล้วก็จะมีระบบกักเก็บน้ำด้วยนอกจากนี้นะคะลักษณะการวางผังเมืองค่ะเขาจะออกแบบให้น้ำเนี่ย ไหลผ่านลง
Sponge cities are resilient cities.
สู่แม่น้ำได้อย่างรวดเร็วในขณะที่
In the People's Republic of China, or PRC,
ถนนและทางเท้าก็ ช่วยระบายน้ำได้อีกทางหนึ่ง
many cities are underwater stress due to scarcity made worse by water pollution
หากว่าใช้ วัสดุที่น้ำ สามารถซึมผ่าน ได้ จะทำให้น้ำซึม
and high risks of urban flooding.
ลงใต้ดิน ส่วนน้ำที่เก็บไว้ในระบบ เนี่ยนะคะก็จะใช้
What is a sponge city? A sponge city can absorb plenty of water.
สำหรับการอุปโภค บริโภค จะถูกนำเข้า สู่ระบบการบำบัดน้ำค่ะเพื่อนำกลับมา
It uses green infrastructure to absorb,
ใช้ใหม่
filter, and store water for future reuse.
นอกจากนี้ก็ต้องเน้นการสร้างพื้นที่สีเขียวในเมืองนะคะไม่
It recharges groundwater through low-impact infrastructure.
ว่าจะเป็นสวนสาธารณะห รือสวนบน ดาดฟ้า
Sponge cities
Also have early warning systems for floods, pollution, and extreme weather events.
ประเทศ จีนถือได้ว่าเป็นผู้นำด้าน เมืองฟองน้ำ ค่ะ ปัจจุบันจีนทำโครงการนำร่องไป
Be partnered with the Shenzhen Water Group
แล้วใน 16 เมืองทั่ว
and the Shenzhen Water and Environment Investment Group in disaster-resilient urban water infrastructure and water supply
ประเทศ โดยได้รับ การสนับสนุนจากรัฐบาลแล้ว ก็ หน่วยงาน ระดับภูมิภาคนะคะ อย่างธนาคารเพื่อการพัฒนา
and wastewater.
เอเชียหรือ ADB
Sponge cities are not only water efficient,
ในขณะที่ทั่วโลกค่ะมี
but also climate and disaster resilient.
หลายร้อยเมืองนะ คะ
Climate change highlights the destructive force of water.
เดินหน้าสร้าง เมืองฟองน้ำไปแล้ว แต่ ว่าการพัฒนาให้เป็นเมือง
Sponge cities are well equipped to combat both.
ฟองน้ำในแต่ละพื้นที่นะคะ
With ADB and Shenzhen Water working together,
ไม่ จำเป็นต้องเป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจหรือว่าเป็น
resilient sponge cities will soon be multi.
ชุมชนที่อยู่อาศัยเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น พื้นที่บางแห่งเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการพัฒนาอย่างเช่น เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำอย่างหนองหรือบึงขนาดใหญ่ ก็อาจจะพัฒนาให้เป็นจุดที่ใช้รองรับน้ำนะคะ โดยทำเป็นสวนสาธารณะที่มีทางเดินยกระดับค่ะ แน่นอนนะคะ รูปแบบการพัฒนาพื้นที่แต่ละแห่งนั้นจะแตกต่างกันออกไป แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ การออกแบบเมืองที่มองว่าน้ำท่วมไม่ใช่ศัตรูของมนุษย์ และมนุษย์นั้นจะต้องปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกับน้ำให้ได้ค่ะ
What is a sponge city?
สำหรับประเทศไทยเมืองฟองน้ำก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่า Greenpeace เนี่ยเขาประเมินไว้นะคะว่าอีก 9 ปีข้างหน้ากรุงเทพของเราเนี่ยอาจจะจมอยู่ใต้น้ำก็ได้ค่ะ คุณพรวดีคุณจิรชาตา